อี พี ที่แล้วที่ทำสีชุดนี้ไว้ถ่ายทำวิดีโอไว้อย่างดีตัดต่อเรียบร้อย เซ็งเป็ดดันไปกดลบไฟล์ข้อมูลทิ้งนะครับ ก็เลยข้อมูลหายหมดเลย นะครับ การว่าคลิปฉบับเต็มไม่ได้ลงนะ ลงแค่ฉบับตัดต่อ <sighs> ทำไงได้ครับ เซ็งไปก็เท่านั้นนะ เดี๋ยวทำกันใหม่ครับ เหลืออีกชิ้นนะฮะที่จะทำก็คือชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวทำสีเอฟเฟกต์สามมิติให้ดูกันนะครับ ขออนุญาตถอดเพื่อทำการขัดก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มต้นถ่ายทำกันใหม่เลยครับ ถ้าได้มาแล้วนะครับ ชิ้นงานดูชิ้นงานนะครับ แต่ชิ้นงานไม่มีแตกลายงาไม่มีสี แตกร้าวนะ เราสามารถขัดเบอร์พันเพื่อลบ แลกเกอร์เคลือบเงาออกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นชิ้นงานที่ แตกร้าวนะ เราต้องทำการขัดด้วยดาดทรายเบอร์สี่ร้อยแล้วก็ทำการรองพื้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นชิ้นงานใหม่ๆแบบนี้นะครับ สีสวยๆแบบนี้ครับ แค่ขัดลบรอยนะ แค่ขัดลบ แลกเกอร์ออกเพื่อสร้างพื้นผิวให้สีเกาะยึดแค่นั้นเองก็พอนะฮะ ขัดอันนี้ให้ทั่วๆนะครับ เดี๋ยวก็จะลง สีได้เลยนะครับ ลงสีเทานะฮะ สีเทาบรอนซ์นะครับ ทับสีดำได้เลยนะครับ เพื่อสร้างเอฟเฟกต์สีนั่นเองนะครับผม เอาละครับท่านผู้ชม เมื่อชิ้นงานที่เราขัดเรียบเนียนสวยหรูแล้วนะครับผม แล้วก็ตากแดดนะฮะ ให้แห้งนะครับ จากนั้นก็เตรียมสีนะครับ สีเอฟเฟกต์ สีธรรมดานี่แหละครับ งบประมาณหนึ่งร้อยบาท สีเทา เทา สามสิบห้าบาท นะ โอเค เริ่มสวยขึ้นมาแล้ว ป้ายมั่วๆไปเลยครับ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก เพราะเราจะสร้างสีเอฟเฟกต์ของมันนะครับผม นะ กันว่ามันคล้ายๆกันไหม ถ้ามันคล้ายคลึงกันก็พอละ ถ้ายังไม่สวยก็ทับอีกหน่อย เป็นไงฮะ น่าจะโอเคนะ คงจะเพียงพอแล้วแหละฮะ เดี๋ยวจะทำการ รอให้แห้งนะครับ แล้วก็ลงสีฟ้าใสนะฮะ เพื่อเป็นการเคลือบเงาดึงสีฟ้าขึ้นมานะครับผม นะครับผม ชิ้นงาน สีดำอยู่แล้วนะฮะ ชัดหรือเปล่าเอ่ย อ่ะ ชิ้นงานสีดำนะครับ ขัดแต่งพื้นผิว ขัดเอาแลกเกอร์เคลือบเงาเดิมออกนะครับ แล้วก็ทำการ เอาสีเทานะครับ สีบรอนซ์นั่นเองนะ สีเทาบรอนซ์นั่นแหละ เอามาปั๊มนะครับ โดยการใช้ ถุงพลาสติกนะฮะ ปั๊มขึ้นรูป <laughs> ไม่ใช่ ปั๊มสีนะครับ สี ลงไปนะ ให้เป็นลวดลายนั่นเองนะฮะ ทั้งสองชิ้นนะ อ่ะ ตอนนี้ เป็นฝาปิดโช้คของสมายนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวจะทำการเคลือบเงานะครับ เคลือบเงา ด้วย สีฟ้าใสนะครับ ย้ำนะครับ สีฟ้าชนิดใสนะครับ ถ้าเกิดทั่วไปนะครับ ที่มันทึบแสงนะ มันก็จะมากลบสีเทากับสีดำนี้นะฮะ มันจะไม่เห็นลวดลาย เคล็ดลับมันอยู่ตรงนั้นนะครับผม ใช้สีฟ้าใส พ่น รอบสุดท้ายนะครับ เพื่อดึง ลวดลาย ออกมานะครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้นะ สีเทาก็จะกลายเป็นสีฟ้า แล้วก็สีดำอยู่ข้างล่างนะ กลายเป็นสามมิตินะครับ เราจะเห็นว่า ประมาณนี้ เออ คล้ายๆลายหินอ่อนนั่นเองนะครับผม แต่เสียดายเชลินมิกเซอร์ ถ่ายทำคลิปชุดนี้ไว้ โอ้โห ตั้งใจถ่ายทำอย่างดี แต่เสียดาย ลบทิ้งไปซะแล้ว แยดเปียก โอเค ทำกันใหม่ ไม่เป็นไร ครับ เดี๋ยวทำการ แลกเกอร์ นะครับ สีฟ้าชนิดใสก็ประมาณนี้นะครับผม ครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ สีฟ้าใสครับ
เรียบร้อยครับ เคลือบเงาเรียบร้อย รอแห้งประกอบ
เสร็จเข้ารถเลยครับผม ขอบคุณที่รับชมครับชลินมิกเซอร์ครับผม สวัสดีครับ